ไม่จำเป็นต้องพายเรือไม่ใช่ขี่รถไม่ต้องว่ายน้ำมันต้องมีเรื่อง30,000ได้3ป้าย มันไม่เป็นธรรมชาติสองก็ลมแหลก จะหมดฤดูฝนก็ประมาณฝนจะหมดจริงๆก็ประมาณ ปีใหม่นะปีไทยบางคนออกข้อความเนี่ยวิ่ง50จอ ไอ้ไม่ประหยัดต้องประหยัดเมื่อกี้ก็ตกลงกันแล้ว
ส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายทุกเพศทุกวัย นะฮะ
ไอ้หนุ่มจังหวัดออกไอ้นี่จะอบจออกก็ไม่ออก
ชีพก็คือกีฬาที่เป็นกีฬาในระบบมาตรฐานระบบ เป็นประเภทนานาชาติได้ มีโอลิมปิก
เลี้ยงส่งไม่ส่งเพราะคนแพ้กลับหมดแล้วไม่ใช่เฉพาะ ราชการ คือที่ ใช่ไม่ใช่สุรเชษฐ์เมื่อกี้ รายจ่ายเยอะ มันไม่เหลือไม่เหมือน
เพื่อที่จะหารือในแนวทางก็ตามวาระประชุมนะครับ
การทำลายสถิตินี่มันทำลายไม่ได้ ไอ้สมบูรณ์ถ้ามันได้ที่ก็ดีนะมันดีแค่ไหนถ้าหน่วยงานหลักหน่วยงานต่างๆของจังหวัดสงขลาเนี่ยตื่นตัวไปซุบซิบก็เชิญ
มีเรียนท่านประธานครับขออนุญาตท่านประธานครับ
ไฟฟ้าภูมิภาคไปผ่านสมาคมผมไม่เอาสมาคมจะต้องผ่านจังหวัดด้วยรับผิดชอบหลังเรา2 ปีเขาก็ไม่กระทบถูกไหมบังเอิญก็มา
ผู้แทนของมหาลัยสงขลานครินทร์ครับศรีสัจจังเลขา
หลักการเนี่ย เป็นงานปกติการ
ครับ